คราวนี้จะพาไปเที่ยวเมืองผีที่อเมริกาครับ เราขับรถจากเมืองพาซาเดนาแคลิฟอร์เนียผ่านทะเลทรายไปทางตะวันตก บนเส้นทางเดียวกับที่จะไปลาสเวกัสนั่นแหละครับ ภูมิภาคส่วนใหญ่ทางตะวันตกของประเทศก็จะเป็นทะเลทรายแบบนี้ทั้งนั้นแหละครับ แวะเติมน้ำมันกันหน่อยครับ พูดถึงเติมน้ำมันที่อเมริกานี่ ไม่มีบริการสุดเนียบแบบบ้านเราหรอกครับ ที่นี่คุณต้องบริการตัวเองเท่านั้น คุณจะขับมอเตอร์ไซค์หรือจะขับรถคันละโคตรแพงยังไง คุณก็ต้องสวมวิญญาณเด็กปั๊มเหมือนกันหมด คือลงไปจ่ายเงินแล้วก็เติมน้ำมันเองครับ บอกกันไว้เสียก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาต่อว่ามาด่ากันภายหลังว่าหลอกให้มาดู
เข้าจนถึง
เพราะที่จะพาไปดูวันนี้คือเมืองผีจริงๆเพราะชื่อมันชัดเจนเลยครับว่า Ghost Town เมืองผี แต่ไม่ใช่ว่าจะมีผีแบบแม่นาคพระโขนงมายื่นแขนยาวไล่บีบคอหายตัวได้ หรือผีนางตะเคียน
ผีเต็มเลย
ผีนางตานีมาแลบลิ้นปลิ้นตามาแหกอกหลอกแบบผีไทย
ข้างตู้เลย เต็ม
จะไม่มีแบบนั้นนะครับ ที่เราจะไปนั้นชื่อว่ากาลิโค โกสท์ทาวน์ กาลิโค โกสท์ทาวน์ อยู่ที่ภูเขากาลิโคในเมืองเยอโม ซึ่งอยู่ในทะเลทรายโมฮาวีเป็นถิ่นที่อยู่ของอินเดียแดงในอดีต อยู่ในเขตซานเบอร์นาร์ดิโนรัฐแคลิฟอร์เนีย กาลิโคเป็นเหมืองแร่เก่าแก่ทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา ตั้งตั้งแต่ประมาณพ.ศ. 2424 ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศไทยก็คือสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โน่นเลย เล่าประวัติไว้ย่อๆว่าเหมืองแร่แห่งนี้เป็นเหมืองที่ผลิตแร่เงินได้มากกว่า 20 ล้านเหรียญในช่วง 12 ปีที่มันดำเนินกิจการแล้วก็รุ่งโรจน์อยู่แต่เมื่อค่าของเงินหมดไป เหมืองนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างผู้คนก็ผละไปจากที่นี่ จากเมืองที่มีชีวิตชีวาก็เลยถูกเรียกว่าเมืองผีดิบ ปีพ.ศ. 2493 กาลิโคถูกบูรณะขึ้นจากความรกร้างว่างเปล่า แล้วก็ความปรักหักพัง วันนี้กาลิโคก็เลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในส่วนหนึ่งของ อุทยานภูมิภาคซานเบอร์นาร์ดิโนที่มีผู้เดินทางไปเยี่ยมเยือนจากทั้งคนในสหรัฐอเมริกาแล้วก็จากทั่วโลก บรรยากาศที่เห็นนี่ก็จะมีทั้งของเก่า แล้วก็มีของที่ตกแต่งขึ้น มีบางอย่างก็เป็นของปลอมที่เข้ามาตกแต่งให้มันได้บรรยากาศ เพราะคงจะไม่สนุกถ้าจะไปขุดเอาซากศพหรือหัวกะโหลกโครงกระดูกจริงๆมาวางโชว์ไว้ให้คนดูขนลุกขนชัน สภาพแบบนี้ดูดูไปก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับ เพราะมันเป็นการตกแต่ง แล้วเวลาที่เขาให้มาเที่ยวก็คือเวลากลางวัน มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะเป็นเพื่อน แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนให้มานอนในบรรยากาศแบบนี้คงไม่ไหวครับ เพราะผีฝรั่งก็คงพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ นี่เป็นอารมณ์ขันแบบฝรั่งนะครับเป็นป้ายประกาศ เมียหนีไปกับเพื่อนแล้วก็หมา หายไปจากบ้าน ใครเจอ ช่วยนำหมาส่งคืนด้วย จากผู้โดดเดี่ยว ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นจากอดีต ของที่ซึ่งเคยคึกคักไปด้วยผู้คน กลางความแห้งแล้งของทะเลทราย พื้นที่ที่เคยถูกทิ้งร้างไว้นานก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีทั้งร้านอาหาร แคมปิ้ง กิจกรรมสันทนาการกลางแจ้ง ความจริง โกสท์ทาวน์ ลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่มีแห่งเดียวนะครับ แต่เหมืองร้างที่ไร้ประโยชน์หลายแห่งได้ถูกฟื้นฟูขึ้นมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคล้ายๆกันนี้ มันก็คือการขายเรื่องราวจากอดีตนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามชมแล้ว เราจะนำเสนอ ขับรถเที่ยวอเมริกาในตอนต่อๆไป